สีดำๆเนี่ยเขาเรียกปลาอีตูบ้านเฮาเด้อ
ย เขาคุยนิ่งแต่เมื่อกี้นี่
ฮะ
นิ่งแต่เมื่อกี้นี่
มันบ่ดึงเงียบมันเงียบกริบอิ่มชิมอยู่
อ๋อช็อตเด็ดแล้ว
เห็นยังไงโจ
นะ
ไอ้โจ
โอ้ มันบังพอดี
หลังจากที่เขานั่งเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ย
<laughs> นิ่งสนิทเลยตัวนี้
ออกจากในมืออาชีพอยู่ในขึ้นไหนตัวไง
<laughs>
โอ้พระเจ้า เออ
โอ้อเวนเจอร์กันนะมากกัน
จากบ้านนามาห้าหกปี ผมรู้สึกว่ามันมีอยู่เด้นี่นี่มีตัวมีตัว
ใช่ เฮ้ย
มีตัวโอ้
เฮ้ย โอเค
เออแม่นดีเว้ย
อ่าเห็นปะ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องจารณินคนบ้านๆนะครับ วันนี้มาพบมาพอครับ <laughs> ไก่กิตติมาสักอีกแล้ว เอาทักทายแฟนครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ยังมีชีวิตอยู่
ผม ยังมีชีวิต I still live <laughs> ยังมีชีวิตอยู่นะครับเด้อครบละถ้วยนี่ แต่ว่ายากหลายครับพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยได้มีได้ออกสื่อเลยช่วงนี้
อืมกบดานขนาดนะ
เปิดย่ามเฮ็ดแล้วก็นี่ละครับห้าสิบเอ็ดสิยังไปนี่ละบ่เราก็แก๊กพ่อได้ คนได้แก้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาซองเดียวได้อมันนี่เพ่
สวัสดีครับบ่าวนครพนมครับผม
ดูนะ แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นชั่วโมงเลย
มาครับบ่าวจรนิน คนบนบาท
สิได้ตกงานวะเนี่ย
ตกครับตกน้ำ
กำลังเตรียมอุปกรณ์ก่อน
เอามาลุ้นกันว่าสิได้จักโตเนาะ
มาเบิ่งไอ้คอมมาถ้วย
ไม้เดิมโอ้ไม้เดิมบ่เนี่ย
ไม้ไม้ไม้ทั่วไปมันจะมีนะทุกนาน้ำเขาใส่สูตรอาหารคุ้มทุกนาน้ำเลยเขา
โอเค เออส่งเสียงเนี่ย
โอ้ยมาเรียนซื้อดอกมาเรียนซื้อดอกเพราะว่า
โอ้ย บ่ได้ตกแน่นอนมื้อนี้
สีมืดเหรอ
โอ้ย นายพระเอกหมอลำ <laughs> อ้าแตก
อันนี้ได้เป็นโลแล้ว
ต่อมา ดูทุกคนนะครับเด้อ ตอนนี้ผู้ว่านครพนมยังบ่ทันได้แต่งบ่ทันปลาแป้งอยู่ ระวังตาเด้อ
ความลึกอะไรความลึกอะไร ประมาณ สองสามเมตรบ่
เหยื่อสูตรนี้เนี่ยควบคุมทุกหน้าน้ำนี่เขาขายกันเป็นแสนๆนะนี่ มีที่คมละทวยที่เดียวเนี่ย อืม
อันนั้นก็นั่งเป็นชั่วโมงแล้ว
แตก โอ้ย
ยังบ่ได้อยู่
มันก็ต้องตึกตึกตักตักอยู่ในมือในหยังในตัว
เพื่อนร้อยมากคือเมื่อกี้นี่
เออแม่นดีเว้ย
น่านเห็นบ่ <laughs> เห็นบ่
อะไร เจ้าไม่ action เลยนะ นี่
หลอน <laughs> สู่วิญญาณแบบใดวะ
ว้าย
อธิบายขยายความหน่อยดิ
สูบวิญญาณจะได้อัน ชุบมีวิญญาณนี่หลุมเขาไปหันแต่กระดุงมอซีฮานุเดโซหัน
มายังเฮ้ย
โอ้ มากินบรรยากาศหมอ
<laughs>
นั่งชมวิวชมบรรยากาศ
หลังจากที่เขานั่งเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วสิเกลืออยู่ใส่ก่อนละวะ
หลังจากที่เขา
ยายมองก่อนยายมองก่อน
ไม่ประสบความสำเร็จ
เงียบกิลีกิลี
ไปแล้วไปใส่บัตร
พูดละไปยังพูดละ
เบิดอนาคตผมมีไหม
วันนี้เบิดได้ไหมคนละวันนี้
มันบ่มีอนาคตเลยผม
เออโอ้ ง่าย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 
โอ้จังสิกะกอมาเนาะล่ะเอ้ยน้อง มันเป็นแผลแหละพี่น้องเอ้ยไปถอดขี้กระตับหงซะ
เอารุ่นรุ่นรุ่นช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เออจริงบ่มัน
ฮะ
ยิงเหือสือบ่ โอ้ยตัวกันไว้อย่ารอกลางนะ
โอเค
ตะกร้อตะกร้อมาสู่ตะกร้อ ตะกร้อสามเส้นครึ่งเอาเอามองใส่นะโอ้บอกอันนั้นเอาขึ้น
สามเส้นครึ่งบ่
คือดอกกระดอมนี่ดิ เอานี่ใส่แล้วเอามองยังคือสิงคโปร์นี่นะ
อืมอืม
ย่อขึ้นเนี่ยก็ปาดดอกกระดอม
ไปฝุ่นซีฮารุเดโซ
โอ้สบายแล้วพี่
ไปยังกันนะ
สามเมตร
เออ
อันตกลงตัวเขียวอย่างนี้เมื่อกี้ตัวเขาเห็นตัวโยกกระดุงไวๆอยู่ไปใจเลย โอ้ สุดยอดประมาณนี้วะ เอา
ไปยังกันเนี่ย
ปากกา
ฮะ
ปากกา
กาหมายถึง
ปากกานี่ละเออ
โอ้ย
สีดำๆเนี่ยเขาเรียกปลาอีตูบ้านเฮาเด้อ
เขาคุยนิ่งแต่เมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
นิ่งแต่เมื่อกี้เนี่ย
มันบ่ดึงเนี่ยว่ามันเงียบกริบอิ่มชิมอยู่จังวะ
อ๋อช็อตเด็ดแล้ว
เห็นยังไงโจ
นะ
ไอ้โจ
โอ้ มันบังพอดี
โอ้โหย
เนี่ยบ่เห็นแล้วเลย
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด นิ่งนิ่งอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายบ่ถ่าย
มันมีซอยมอยเกินไป
ใหญ่เหื่อมากิน
อ่า ว้าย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 
เดี๋ยวนี้
ไม่มีคำว่าผิดหวัง
โอ้บ่เห็นกันมันอยู่ไกลกันบ่เห็น
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
เห็นหน่อย
เฮ้ยมันสิเริ่มผิดหวังแล้วตอน
เมื่อไม่หวังเราก็ไม่ผิดหวังแค่นั้นเอง
โอ้ย
นิ่งสนิทเลยตัวนี้
ออกจากในมืออาชีพจะได้ขึ้นได้เป็นไง
โอ้พระเจ้า เรานครพนมของแท้
น้ำไหลตัวนี้
ตายตายตาย เป็นอยู่บ่เนาะนี่เนาะ
คืออยู่บ่วะ บ่ได้พายมาสามสิบกว่าปี
ไปหอไดก็มัดไว้จังซี่มัดคือผมมัดนี่วัดจังซี่เลย
ฮะ เหี้ย ปลาบ่
เออ
รุ่นรุ่นเก่าบ่รุ่น
ผมรู้สึกว่ามันมีอยู่เด้นี่นี่มีตัวมีตัว
ใช่ เฮ้ย
มีตัว
เฮ้ย
โอ้
<laughs> ปลาเก่าบ่
อันเก่า ปลายี่ห้อเดิม
ไซส์เล็กกว่าเดิม
แต่ไซส์เล็กกว่าเดิม
อือฮึ
อืม เพราะน้ำโดนปูมันน้ำมันไหลอะนะ
อืม
เพราะน้ำมันไหลมันก็ร้อน
อืม
มันโดนไหลเห็นบ่ สายนงสายหนาพันกันนี่ลุงทุง นาหัวอาหารแต่หมายความว่าอัน จังหวะมัน เมื่อเขาเจ้าขึ้นปลาเรือ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮะ สนั่งอยู่กลาง แม่น้ำ ปลาไม่ขยำเหยื่อ
เอานี่เป็นยังไง
ฮะ
เอานี่เป็นยัง
มันบ่สมศักดิ์ศรี
<laughs> แม่นบ่
โอ้ยบ่สมศักดิ์ศรีแต่ใส่หม่อง ใส่หม่องหรือว่าย่อกสะดุ้งมันบ่สมศักดิ์ศรี มันบ่แซ่บคือซุ่มถือเวท
หวยกอมันถามาสองชั่วโมงเลย
บ่บาป สองอยู่ไสเดนี่สองกลัวละตัว หนึ่งเฉพาะขึ้นห้านหมอลำนี่ก็พอแห้ง เดี๋ยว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 แม่นบ่วะ
เฮ้ยมาแล้วบ่
ตีแห้งบ่
เอาดูโยกดู
บ่ อันซ้ำนี่คือเฮือตีเหือเนี่ยเขาคือเหมือนเราขยับเรือแล้วมัน นั่นก็ร้อนบ่ได้บ่จัก ไอ้มุ้ยมุ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เหี้ย โอ้
โอ้ย มันหน่อยโพดแล้วนี่
ยเกือบ
แอคชั่น
เกือบหลุดเลย ผ่านเก่าบ่
เออปานเก่าเนี่ย ตัวไหนผมไม่ได้ มามาเด้อ
ทางคุณอ่ะ
เนื่องจากว่าถ้าตัวไหนติดเบ็ด
ถามแน่เหยื่อเหยื่ออย่างนี้
เหยื่อมาครับ เหยื่อสลับปลาเกตครับผม เขาขอซื้อเป็นแสนบ่ยอมขายอยู่ดิ
ลัก <laughs> สาเหตุที่บ่ยอมขาย เป็นหยังสาเหตุที่บ่ยอมขายบ่
มันบ่มีผู้ซื้อ
<laughs> ไหวไปได้เฮ้ย
โอ้ย
โจ
เงียบกริบเงียบกริบพี่น้อง
จากไหนก็ดีนี่จิตูดไปใส่ มันเบิดทุกหน้าน้ำเลยเด้นี่
มามาไอ้มาชมบรรยากาศเอา เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อว่ามันมีเหยื่อเหลือบ่
โอ้ยสะบ่เนาะบ่มีเหยื่อสะบ่อีพอ
โอ้โห
ปั่นซะอีก
<laughs> มันมันโดนละดิ
โอ้
รุ่นตกน้ำบ่เป็นหยังเด้ตกน้ำบ่ไหลเด้รุ่นนี้
<laughs>
โทรศัพท์รุ่นนี้รุ่นกันน้ำตัว
ว้า
แล้วเรารุ่นกันน้ำออกอยู่ให้จาระนินเนี่ย เขาว่าอายเขามากเลยเขาก็เถื่อ โอ้ยไปอาบน้ำแล้วไปอาบน้ำแล้ว
อืม
ฮะ ไป
เอา โอ้ย
<laughs>
ไอ้หรอ
โอ้ยเนาะหลอกกันซื่อๆนี่แหละ
หลอกกันพอหรือยัง
<laughs> ยังมีตอนเล็กตอนน้อย
มองจักเส้นครับนี่ สามเส้นครึ่ง
เป็นสูตรเป็นสูตรพระเจ้าขายกันเป็นแสนแสนที่กัน
สุดขายไปแสน
นี่ครับวิธีเป็นบ้าน เออกับผมมีเวลาลง
ไปแล้ว
ผมละถ้วยกัน
<laughs> คุณ
ผมละทัวจะเลย
ไปใส่เฮ้ย
ไป
ไปใส่อ่ะ
เมื่อตัว
<laughs> หาเห็นแต่หลังไวๆ
เป็นท่าเทียบเพื่อ
โอ้ย เมื่อผมไม่หรอกเป็นเนาะ
จะดีเด้ เอาจะดีเด้ผมจะดีเด้ ผมเพื่อเพิ่นจะดีเด้
เห็นแต่หลังไวๆบ่ได้บ่ได้ปลาไปแล้ว
อืมสักมือนะไว้
โอเคพี่น้อง
มาคำพูดเนาะ
ปิดจบแล้วพี่น้อง
มาคำพูดครับมาคำพูด
ได้เยอะ ก็ได้ต้มได้แกงอยู่
มาค่ำมาค่ำ
แฟนคลับดีใจแล้วพ่ออันคมเราด้วย <laughs> รายงานตัวยังมีชีวิตอยู่
<laughs> ยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่ายากหลายพี่น้องเลย มาอยู่บ้านนี่ทุกข์แห้ง
วันนี้ ปีหนึ่งพอกันอยู่ประมาณ สองสาม เดือนอย่างนี้พี่น้องเลย <laughs> มีคำถามเยอะแยะมากมาย <laughs> เขาไปอยู่ไหนมา <laughs> คนที่อยู่อัน ต้นตาลน่ะไปไหนมาคุณว่า
โอ้ยอยู่ต้นตาลก็มาอยู่นี่แหล้วอยู่น้ำหาอยู่หากินบ้านเฮาแหละครับพี่น้องเขาว่าวิถีชีวิตบ้านนอกเราแล้ว
เออ แต่ขณะตอนถ่ายอยู่นี่ผมก็เสียวตลอด <laughs> ย่านน้ำด้วยผม
น้ำอยู่นี่ประมาณสิบเมตรนะครับพี่น้องเด้อ
โอ้โธ่กูดัก
ไปบัดนี้สิพา
เออ
หอมเอ้ยหอมดอกกระถินด้วยละลินเข้ากินกองฟาง
ฮะ ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางขอสัก
หนึ่งผลงานเพลง
สิบ สิบผลงานผลงานเพลง
พี่จากบ้านนามาห้าหกปี
ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะ
มาเยือนคนดีด้วยความคึดฮอด
จบไปแล้วหนึ่งผลงานเพลงที่
โอ้ยนายดิ แลกตาสิทธิ์นี่มันคือหลายถึง
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว บรรยากาศ
อูนได้พี่น้อง แม่น้ำอูน
อันนี้เจ้ามาน้ำย่ามมันลงซื้อๆหันมาย่ามพุ่นนี่ ปัง นี่ปังอยู่พุ่น
อันน้ำขึ้นปานอะไรก็บ่กล้าขี่น้ำตัวแล้วตัว
โอ้ยสุดยอดอันนั้นวืดวาดวืดวาดขนาดวะ
แต่นี่ก็ ถึกภาคบังคับซื่อๆดอก ขออีกสัก ผลงานหนึ่งได้ไหม มาเดือก
ผลงานนี่แหละนี่แหละ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยคักขนาด เสียอย่างเดียวบ่ได้เอาไฟมานำ เอาไฟมานำสิพาจระนินสิทธิ์หอนยังคืนพุ่น
โอ้บรรยากาศดีกันนะ
เฮ้ยยังวะ เราถูกโจมตี
อย่าง
ความมองครับ
โอ้ยนึกว่า หลุมอากาศ
เสือกเสือกเสือก รอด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 
ขึ้นได้อยู่บ่
เออ
โอ้อเวนเจอร์กันนะ <laughs> มากัน ชีวิตต้อง
เสือก อันนี้เขาเรียกเสือกนาวนะ
แปลความแปลความหมาย
อันผูกใส่แพร่เพิ่นเอิ้นเสือกนาว อันอยู่ทั่วไปเขาเอิ้นเสือกขาว
อ่า แม่นบ่วะ
เมียน อันผูกใส่แพร่เพิ่นเอิ้นเสือกนาวเด้ อืม หมายถึงเป็นการลังไว้ไม่ให้ไหลไปกับน้ำ
อ่า
โอ้มองนี่มีต่อเว้ย
เอานึกว่าระทึกเลยเอานึกว่าหลุมอากาศ
สายน้ำที่เชี่ยวกราด วันนี้ดูท่ามันเงียบสงบดูจากข้างหลังโน่นสิดูสิพี่ Jaranin โน่นโน่น
เหี่ย
กำลังชนตอ โอ้บรรยากาศตอนเย็นช่างน่า พิศวงยิ่งนัก เหล่าบรรดานกน้อยใหญ่ส่งเสียงทักทาย ขณะที่ผมกำลังทำการพายเรืออยู่นั้นสองฝากฝั่งของผมมีสายตาหลายคู่จับจ้องมองผมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนฝั่งหรือว่าจะเป็นในน้ำเขาว่าไอ้นี่มันพูดอะไร นั่นคุณดูเครื่องกับดักปลาชนิดนั้นสิ เห็นไหม มันไม่มีเหยื่อมันเป็นแค่พุ่มไม้วิธีการเอานั้นก็คือค่ำๆซะหน่อยเขาก็เอาสวิงช้อนข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นเขย่าเขย่า
อืมภูมิปัญญาบ่
แน่นอน สิ่งที่เปลี่ยนไปสมัยก่อนเขาใช้ปอทามฟันแต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนามากขึ้นเลยใช้เชือก
อืม
เชือกฟาง
อืม
ของจานโบมามัดแทน
<laughs>
โอ้ยพอมาอยู่ย่อย่อรัดแรงครับมือนี้
อันนี้คือสะดุ้งบ่
เขาเรียกยอเขาเรียกยอ
<laughs>
สะดุ้งอะไรกัน ไม่มีสะดุ้งหรอก
ขอโทษ ลำผิด
แต่สะดุ้งเจ้าคันฟันเชือกพันข้อตกน้ำนี่สะดุ้งแท้ มาคำพ่อมือนี่ ข้าเพื่ออายเพื่อนมาเบิ่งบรรยากาศซื่อ
โอเคพี่น้อง ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว โอ้นกยังนะ
โอ้อีที่สปาคาง
<laughs> ถึงแล้วจุดถึงจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เรามาถึงท่าเทียบเรือ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะส่งพี่ Jaranin ขึ้นไปก่อนนะครับ
<laughs> แหลมบริหาย
อะ
<laughs>
ที่นี่คือแหลมบริหายแห่งนาคูน
ภาษาอังกฤษ
อันนี้คือท่าเทียบเรือสปีดโบ๊ทของเรา
<laughs> ภาษาอังกฤษ
อ่ะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ขออภัย
เฮีย
เบิ้ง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 ข้างหลัง
โอเคถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
นะ ขึ้นก้อนเจ้า เอา
โอ้ ไปแล้วพี่น้องบ้านนี้
จะดีเด้จะดีเด้ไอ้เลย ไหนกันเด้ ค่อยๆจับไป ค่อยๆจับไปโอเค โอเค
โอ้
ปฏิมัด เชือกมัดเรืออยู่ฝั่งผมนะครับ
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้อง
สมอเรือมันอยู่ฝั่งนี้นะครับจึงมีความจำเป็นที่ต้องเอาฝั่งนี้เข้าไปนะครับ สำหรับการพายเรือนี่มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผมนะครับ
จากอีหยังยืนถ่ายนี่ พกหยังมาเยอะแยะ
อันนี้เฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม ไม่ว่าจะเป็นอาหารกันตายนะครับ จวด พี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เอาทำนี่ละแนวใดกันนะ
เออ นะ บ่ได้ปนอยู่
ทีหลังอย่าส่วนมาย่ำคำมันจำไว้
<laughs> โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย